สวัสดีครับชาวกุมทุกท่านครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งกับผมดำรงค์ โหราที่ช่องเปิดฟ้าส่องดาว นะครับ คลิปนี้ ก็ยังอยู่กันกับดวงรายเดือนของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ใน เรือนของราศีกุม หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกุมเองก็ตามนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างมากเนาะที่มาช้าเนื่องจาก ปัญหาในด้านของเวลานะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ขอขอบพระคุณที่ยังรอเนาะยังคงเป็นกำลังใจให้กันอยู่กับผมก็รับปากว่าจะปรับปรุงให้มันเร็วขึ้นในเดือนถัดๆไป นะครับ แต่เอาละในคลิปนี้เนื่องจากมาช้าเดี๋ยวกระผมจะสรุปคร่าวๆให้แบบฟังยาวข้ามเดือนนะเพื่อที่จะเห็นภาพแบบกว้างๆแทนการลงรายละเอียดเน้นในเดือนกุมภาพันธ์ให้นะครับ คือตอนนี้นะครับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวกุมนั้น ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่ช่วงตุลาคมปลายปี 66 ที่ผ่านมากันแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ปลายปี 66 ที่ผ่านมานะครับ โอกาสทางการงานและช่องทางต่างๆในเรื่องของการหารายได้นั้น จะมีการขยับปรับตัวขึ้นมาดีอย่างเป็นลำดับลำดับ ส่วนดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการงานเองกับผมก็มองว่า ชาวกุมเนี่ยผ่านช่วงสิงหากันยาตุลาตั้งแต่ปลายปี 66 กันมาได้นะ พวกคุณรอดมาแล้ว หลังจากนี้ก็จะได้รับโอกาสใหม่ แถมตั้งตัวตั้งตนกันได้กันบ้างแล้วนะครับ ส่วนดาวการเงินเองก็ยังคงเป็นราชาโชคโยกหน้าต่อลัคนาเนาะ หาได้ตลอดนะ ไม่มีขัดไม่มีข้องหรอก หรือต่อให้ ช่องทางนี้มันฝืดนะ มันหายากมันเดินลำบาก มันก็ยังคงมีช่องทางอื่นๆให้ได้หาพอได้อยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอกาสโชคลาภในเรื่องของ ผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ส่งเสริมเองก็ตาม หรือว่าช่องทางของ การสร้างรายรับรายได้นั้นถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ ส่งเสริมต่อดวงชะตาดีมากๆเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ดาวพระเสาร์ที่ยังคงทับตัวของชาวกุมอยู่นั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวคู่มิตรต่อดาววาสนาก็ตามแต่นะครับ อาจจะยังคงให้การส่งเสริมในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ในยามยากในยามลำบากนะ แล้วก็มีหนทางในเรื่องของช่องทางเยอะนะ ในเรื่องของการทำเงินการทำงานก็แล้วแต่ แต่ว่าพระเสาร์ก็คือดาวโทษทุกข์ ฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจหากดูเหมือนว่าชีวิตมันก็เหมือนจะดีขึ้นแหละ แต่ทำไมมันถึงมีเรื่องให้ต้องคิดมากให้ต้องกังวลเข้ามาอยู่เนืองๆ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพคล่องในเรื่องของ รายรับรายได้รายจ่ายตลอดรวมไปจนถึงปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของเงินเงินทองทองเองก็ตามนะครับ แม้แต่เรื่องของสุขภาพความเครียดเนี่ย ที่มันอาจจะไปโฟกัสอยู่กับเรื่องของงานมากซะจนเกินไป แล้วสุดท้ายก็คือเรื่องของความรัก ที่มันอาจจะไม่ได้ลงตัวกันมากนักในช่วงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนาะความวุ่นวายต่างๆนานาหรือว่าร้อนอกร้อนใจอยู่ณขณะนี้ มันจะเริ่มดีขึ้นหลังผ่านพ้นกุมภานี้ไปนะครับ แล้วมันก็จะไปเห็นผลหรือว่าหวังผลกันได้จริงๆเนี่ยก็ประมาณเมษาหรือว่าเลยสักประมาณสงกรานต์ไปแล้วนะครับ ช่วงนั้นหวังอะไรเอาไว้ก็จะสมหวังหรือว่าหากกำลังผลักดันอยู่พยายามทำอะไรอยู่ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับ ความสำเร็จก็จะมีมาในช่วงนั้นนะ แต่ถึงกระนั้นกุมภานี้นะครับ ถึงแม้ว่าโดยรวมมันจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นอย่างเป็นลำดับลำดับ แล้วก็จะปลอดโปร่งโล่งใจสบายใจกันมากขึ้นในช่วงประมาณปลายปลายเดือน แต่ว่าเรื่องที่อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้อยู่ก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละครับ ที่อาจจะต้อง บริหารให้ดีในเดือนนี้นะ เพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายนอกเหนือจากปกติเข้ามาร่วมแจมด้วย อีกทั้งยังไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เกิดความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่ามันมีความทุกข์ใจในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาอยู่นะครับ อีกอย่างกุมภาพันธ์นี้ผมมองเห็นความพยายามในหลาย ๆ ด้านของชาวกุมที่พยายามจะผลักดันงานใหญ่บางอย่างให้เกิดความสำเร็จผลขึ้นมาได้อยู่นะ มันมีความหวังมันมีความคาดหวังแหละ แต่ก็มีความเหนื่อยความอึดอัดกับการล่าช้าไม่ทันใจ โดยเฉพาะช่วงประมาณต้นๆเดือนนะครับ และหลายคนเนี่ยก็จะมี เกณฑ์ของการเดินทางเนาะชีพจรลงเท้าหรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในช่วงประมาณกลางกลางเดือนเข้ามานะครับ เพราะว่าช่วงนั้นนะพระอาทิตย์จรเข้าไปทับลัคนาพอดี คือผมกำลังจะบอกกับชาวกุมว่ากุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าเร่งอย่ารีบอย่าร้อนเนาะอะไรที่หวังมากๆเร่งมากๆแล้วมันก็จะยากมันจะมาช้า เพราะว่าดาวเข้าไปกระจุกกันอยู่ในเรือนวินาศค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ให้ระมัดระวัง ความผิดพลาดอันเกิดมาจากความเร่งรีบของตัวเองนี่แหละ แต่กลับกันนะครับหากไม่ได้หวังอะไรมากนะ แต่ว่าทำให้ดีที่สุด บางทีดูเหมือนอาจจะยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลับจะได้มาแล้วก็กลับจะมีความสำเร็จ และผมก็ดูแล้วถึงแม้ว่าในเรือนวินาศของชาวกุมเนี่ยมันมีดาวจรเข้ามาชุมกันอยู่เยอะ แต่ว่าดาวที่จรเข้ามาชุมกันอยู่เนี่ยเขาก็เป็นดาวคู่มิตรกัน ดังนั้นในความทุกข์ในความยากในความลำบากบางประการเนี่ยมันก็ยังมีโชคมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ อย่างน้อยนะคุณก็ยังมีคนคอยช่วยคอยเกื้อหนุน มันเหมือนกับต่างฝ่ายก็ต่างพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปนั่นแหละครับ หลายคนเนี่ยกำลังรอการปรับเปลี่ยนหรือว่าการโยกย้ายมีการเดินทางนะก็ขอให้ใจเย็นๆนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่กำลังรอนะครับ พระอาทิตย์ในจรเข้าไปทับตัวก็จริง แต่ว่าท่านก็เป็นประนะก็มีโชคมีเกณฑ์ได้สมหวังอยู่ แต่ก็อาจจะมาช้านิดนึง และประมาณสักกลางเดือนไปแล้วนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มปรับตัวดีกว่าช่วงต้นๆเดือนอยู่ เพราะว่าช่วงกลางๆเดือนประมาณวันที่ 14 กุมภานะครับ ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าไปทับตัวอยู่กับดาวคู่มิตรอย่างพระเสาร์ไอเดียความคิดความสร้างสรรค์จะบรรเจิดออกมาดีมากๆนะมองโล่งเห็นโอกาสไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้หลายท่านก็จะมีแนวโน้มจะได้ขยับขยายหรือว่าได้เริ่มต้นกับงานอะไรใหม่ๆบางอย่าง หรือว่าบทบาทอะไรบางอย่างของตัวเองใหม่ๆนะครับ ส่วนใครที่มีแผนการเดินทางหรือว่ารอการโยกย้ายอยู่ประมาณสักช่วงกลางๆเดือนนี้น่าจะมีข่าวดีเข้ามาเนาะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาให้ได้เบาอกเบาใจ แต่ก็อาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงปลายเดือนนู้นแหละถึงจะได้ขยับหรือว่าเดินทางกันจริงๆ คือผมมองดูแล้วแหละในเรื่องของการงานเนี่ยดาวศุภะเข้ามาเกื้อกูลกันอยู่กับดาวการงานในเรือนวินาศเล็งไปยังเรือนอริส่วนดาววินาศก็เข้าไปทับตัวอยู่ร่วมกับพระอาทิตย์เป็นคู่ธาตุนะเรื่องยศเรื่องตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางและก็ความสำเร็จมีเข้ามาแน่นอนครับในเดือนนี้หลายคนกำลังจะตัดสินใจเกิดการเปลี่ยนแปลง นะแต่ก็อาจจะแอบกังวลอนาคตเนี่ยจะแย่กว่าเดิมหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมบอกเอาไว้เลยนะว่ามันจะดียิ่งกว่าคุณคาดคิดเอาไว้ซะอีกแต่บางท่านที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่ามีงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงอยู่แล้วอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายในเรื่องของการทำงานแต่อาจจะมีการเดินทางเพราะว่าธุระบางอย่างของตัวเองหรือว่ามีการ modify ปรับปรุงกิจการของตัวเองใหม่นะครับให้ดูแปลกตาไปและอีกอย่างการเดินทางนั้นจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวเองด้วยนะครับการก้าวหน้านะมันจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีอนาคตขึ้นปลายเดือนนะครับดาวพุธเข้าทับตัวอยู่ร่วมกับทั้ง พระเสาร์ที่เป็นคู่มิตรแล้วก็พระอาทิตย์นะที่เป็นคู่ สัญญา นรเกณฑ์ทั้ง3ดวงเลยนะทั้งพระพุธพระอาทิตย์แล้วก็ พระเสาร์นะครับที่ทับตัวอยู่ ความสำเร็จจะมีมาแน่นอนครับวาจาจะเป็นทรัพย์นะให้เน้นเจรจาเน้นการต่อรองให้มากพูดให้ไพเราะพูดให้อ่อนเข้าไว้ปัญหาทุกอย่างจะจบที่วาจานะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับปัญหาใดๆอยู่ก็ตามนะครับมันก็จะคลี่คลายลงด้วยการเจรจาหรือด้วยคำพูดของตัวคุณนี่แหละและอีกอย่างนะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยชีพจรจะลงเท้าอย่างที่ได้บอกนะมันมีการเดินทางมันมีเรื่องของงานเอกสารเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมีงานที่อาจจะต้องเข้าไปติดต่อนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นนะอาจจะได้ลงนามในเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเอกสารบางสิ่งบางอย่างด้วยในเรื่องงานของคุณหรือว่าเกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนตัวของคุณนั่นแหละ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารกันนิดนึงตรวจเช็คให้ดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดได้เดี๋ยวจะเป็นการยิ่งเร่งรีบก็จะยิ่งเสียเวลากลับมาแก้ไขกันใหม่อีกเนาะ อีกอย่างให้ระมัดระวังผู้หญิงเนาะ ที่อาจจะกำลังเกี่ยวข้องอยู่กับชีวิตคุณตอนนี้แหละคือ ผมจะบอกว่าอย่าไปจริงจังหรือว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับบทบาทของเขามากนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปคาดหวังมากแล้วคุณจะเสียใจนะบอกไว้เท่านี้ ส่วนการเงินนั้นก็อย่างที่ได้บอกนะครับ เรื่องของการหาเข้าเพื่อที่จะก่อให้เกิดรายรับนั้น หนทางยังคงเปิดกว้างอยู่นะครับนะดาวการเงินยังอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าต่อลัคนาอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วก็ยังคงทรงอำนาจแห่งราชาโชคอยู่ ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นที่รักใคร่นะของผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยนำทาง มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นอย่างดีเลย แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของรายจ่ายเองเดือนนี้ก็อาจจะสิ้นเปลืองไปไม่น้อยเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะค่าเดินทางหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการโยกย้ายปรับปรุงปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างส่วนตัวของคุณนั่นแหละ ยิ่งด้วยแล้วนะครับในช่วงประมาณกลางๆเดือนรายจ่ายค่อนข้างจะหยุมหยิมเข้ามานะ ก็ต้องบริหารให้ดีๆนะครับ อีกอย่างเดือนนี้ให้ระมัดระวังประเด็นขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เรื่องของเงินเงินทองทองให้ดีนะครับพระราหูร่วมอยู่กับพระเกศในเรือนการเงินจะทำสัญญาหรือทำการค้าการขาย หรือจะช่วยเหลือใครคนอื่นก็ตามแต่ให้หยิบยืมก็ตามแต่ต้องมีหลักฐานนะครับ นะหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ดีๆ เพราะผมเห็นเกณฑ์ของการเกิดคดีความอยู่ หรือไม่ก็อาจจะมีคู่กรณีเกิดความขัดแย้งเข้ามาสู่คุณโดยตรงก็ได้ โดยเฉพาะเป็นเพศชายนะที่อาจจะเกิดความขัดแย้งเข้ามา แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สภาพคล่องทางการเงินจะกลับมาดีขึ้นในช่วง ปลายปลายเดือนนะครับ มันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาอยู่ไม่น้อยแหละในช่วงปลายปลายเดือน ผมมองว่ากำลังใจของคุณมันฟูขึ้นนะ หลายท่านเนี่ยมีเรื่องของบ้านนะมีเรื่องของรถ มีเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าข้าวของมีค่าดีๆ บางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับ ช่วงปลายเดือนผมก็มองว่าชีวิตมันก็ดูลงตัวมากขึ้นนั่นแหละ หรือแม้แต่ใครที่กำลัง ติดขัดหรือว่ามีข้อพิพาทมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองหรือผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ตามแต่ เดี๋ยวสักปลายปลายเดือนเนาะปัญหาเหล่านี้มันก็จะคลายตัวลงไปด้วยตัวของมันเองนะครับ มันจะมีหนทางลงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ปากอยู่ที่การเจรจานะครับจำเอาไว้ ส่วนสุขภาพนั้นนะครับ เรื่องของความเครียดเนาะบาปพระเคราะห์ยังคงทับลัคนาอยู่ มันก็มีเรื่องให้ทุกข์อกร้อนใจเข้ามาอยู่เนืองๆนั่นแหละครับ โดยเฉพาะเรื่องของคนนะที่อยู่รอบๆข้างนี่แหละ ให้ใจเข้าไปอย่างเต็มร้อยแต่สุดท้ายมันก็พ่ายให้กับผลประโยชน์ที่มีเข้ามา และอีกอย่างนะครับ เรื่องของคู่ครองคนรักนะ ก็ยังคงมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากยกเว้นอาจจะต้องระมัดระวังและหรือว่าพิถีพิถันมากขึ้นในเรื่องของการอยู่การกินเนาะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่สบายได้ที่สาเหตุเกิดมาจากสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนี่แหละนะส่วนความรักนั้น ก็ต้องบอกว่ามันเป็นธรรมดาของคนกุมภ์นั่นแหละคือ ช่วงแรกๆที่คบกันอาจจะหวานแหววอยู่อาจจะรักกันมากชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยู่แต่พออยู่กันไปสักพักมันก็เริ่มจะมีปากเสียงกันบ่อยมากขึ้นเพราะว่าด้วยลักษณะนิสัยของคนทั้งสองคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะความชอบหลายๆอย่างมันคนละขั้วเลยอย่างคู่ของคุณเขาก็อาจจะจริงจังดูตรงซะจนเกินไปมันเลยดูเป็นเหมือนการตีกรอบหรือว่าถูกบังคับนะส่วนฝั่งของคุณเขาก็มองว่าชอบกวนเอาใจยากซะด้วยคือมันมองกันคนละมุมนั่นแหละแต่ก็น่าแปลกที่มันยังคงไปกันได้เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีข้อบกพร่องของตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองขาดหายอยู่แล้วพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็เติมเต็มให้ซึ่งกันและกันได้อยู่ ถึงอย่างไรผมก็มองว่ายังคงเกื้อกูลกันอยู่นะครับก็ขอให้ค่อยๆประคับประคองกันไปเนาะเพราะว่ายังไงคู่ของคุณเขาก็ยังคงนำพาโชคลาภเข้ามาสู่ตัวคุณได้อยู่แต่ช่วงนี้ดูเหมือนกำลังของเขาค่อนข้างจะอ่อนลงไปนะไม่ค่อยที่จะกล้าหือกล้าอือกับคุณมากนักสักเท่าไหร่หรือไม่ก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ก็ขอให้ดูแลและใส่ใจกันดีๆก็แล้วกันนะครับส่วนคนโสดนะเสน่ห์ยังคงแรงแซงทางโค้งทุกราศีอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะด้วยดาวพฤหัสที่ ไปเป็น3ต่อดวงชะตาเนี่ยแถมยังคงมีคู่มิตรอย่างพระศุกร์กับพระอังคารที่หนุนหลังต่อลัคนาอีกเสน่ห์ที่คุณมีนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาหรือว่าเรื่องของเซ็กเอพิวนะครับแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดความสนใจของทุกเพศทุกวัยนะความขยันความเก่งงานความฉลาดในเรื่องของการเจรจาพาทีหรือว่าพูดจามีหลักการอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ใครๆเขาเห็นแล้วเขาก็มองว่า มันหวังได้พึ่งพาได้อะนะคนโสดรักอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับแต่อาจจะเข้ามาเป็นในลักษณะของ กัลยาณมิตรนะคอยเกื้อกูลกันหรือว่าช่วยเหลือ support กันแบบเงียบๆซะมากกว่านะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับคุณหรือว่าคุณรู้จักกันมาสักระยะแล้วล่ะก็ขอให้โชคดีนะครับกุมภาพันธ์มันมีเหตุล่าช้าเหตุขัดข้องให้ต้องรอหลายประการอยู่แต่ว่ามีนาความติดขัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะรุร่วงผ่านไปด้วยดีอย่าลืมแบ่งเงินบางส่วนนะครับที่ได้จากโชคลาภที่มีเข้ามาแบบพิเศษ แบ่งไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับชีวิตของคุณจะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ